มะม่วงต้นตำรับเครื่องประดับโบราณชลประทานหลากหลายทางรถไฟสู่อีสานศูนย์ตำนานวัฒนธรรม อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี เป็นอำเภอที่น้อยมากครับ มีประชากรเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าคน มีพื้นที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร ประชากรกลุ่มแรกที่อพยพมาจากนครเวียงจันทน์นะครับ ที่เข้ามาอยู่ตรงอำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรีครับ ถ้าอยากรู้ว่าอำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี เล็กเพียงใด น้อยเพียงใดนะครับ จะไปเปรียบเทียบกับอำเภอพนมไพรที่เราไป อี พี ที่แล้วนะครับ อำเภอ อำเภอหนองแซงครับ มีพื้นที่น้อยกว่าอำเภอพนมไพรประมาณห้าเท่านะครับ มีประชากรน้อยกว่าอำเภอพนมไพร สี่จุดห้า เท่านะครับ สำหรับอำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคอนเทนต์นี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับ จากทางช่องอินดี้เมืองแสนเนาะนะครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องไป on tour นะครับ วิถีชุมชน เป็น อี พี ที่สองครับ หลังจาก อี พี ที่แล้วเข้าไปอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด อี พี นี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องไปที่อำเภอหนองแซงนะครับ จังหวัดสระบุรีบ่แม่นอำเภอหนึ่งอยู่ในภาคอีสานนะครับ แต่ว่าเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่กึ่งระหว่างอ่าอีสานกับภาคกลาง อำเภอหนองแซงครับ เป็นอำเภอที่บ่ได้ใหญ่เลยนะครับ เป็นอำเภอที่เล็กๆครับ มีพื้นที่อยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรนะครับอ่าแบ่งการปกครองออกเป็นเก้าตำบล หกสิบเก้า หมู่บ้าน มีประชากรเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าคนแค่นั้นเองโอเคครับพี่น้องครับ เราเดินทางกันเลยครับ เดี๋ยวไปพ้อกันที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีครับ เดี๋ยวใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมง สี่สิบ นาทีครับ เดินทางกันเลยครับ ลงลงเนาะลงนิดนึงนะครับแล้วก็ อ่าตรงนี้ผมอยู่สถานีรถไฟหนองแซงนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปลงไปเบิ่งบรรยากาศทางล่างว่าเป็นจังไหนนะครับ โอเคขออนุญาตใส่แมสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศทางล่างนะครับของตัวสถานีรถไฟของอำเภอหนองแซงจะเป็นจังไหนแล้วก็อีกหลายสถานที่นะครับที่ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปนะครับ โอเคครับลงไปเลยครับ เป็นบรรยากาศของ สถานีรถไฟอำเภอหนองแซงนะครับ สำหรับสถานีรถไฟอำเภอหนองแซงจะอยู่ตรงข้ามกับ ที่ว่าการอำเภอนะครับของอำเภอหนองแซงนะครับ
สำหรับอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับพี่น้อง ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับประมาณหนึ่งร้อยสิบหกกิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาเดินทางนะครับราวๆหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ จะถึงอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี เป็นอำเภอหน่อยๆครับเป็นอำเภอเล็กๆอีกหนึ่งอำเภอที่อยู่ใน จังหวัดสระบุรีนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือบรรยากาศของสถานีรถไฟหนองแซงอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะ มื้อนี้ผมก็ได้เดินทางนะครับ มาเก็บบรรยากาศของอำเภอหนองแซงครับ เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับที่มีมนต์เสน่ห์พอสมควร นะครับที่มีเสน่ห์ในโต นะครับสำหรับอำเภอหนองแซงครับเป็นอำเภอหน่อยๆ มีประชากรราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าคนนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับแปดสิบเจ็ดตารางกิโลเมตรนะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ทิศตะวันตกนะครับของจังหวัดสระบุรี นะครับติดกับไอ้โตจังหวัดอยุธยานะครับ บรรยากาศโดยรอบครับของเอ่อสถานีรถไฟอำเภอหนองแซงครับจะจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับบ่ได้มีนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าผู้โดยสารรถไฟนะครับมานั่งรอรถไฟนะครับเนื่องจากเป็นสถานีหน่อยๆนะครับแล้วก็เป็นสถานีทางผ่านเพียงแค่นั้นเองครับท่านผู้ชม
ครับพี่น้องครับเฮาก็ใช้เวลานะครับอยู่กับสถานีรถไฟ หนองแซงอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีพอสมควรนะครับ ถึงแก่เวลาของเฮาแล้วล่ะนะครับที่จะเดินทาง ไปสถานที่ต่อไปนะครับใน พื้นที่ของอำเภอหนองแซงครับจะมี จุดเด่นมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ นะครับ อยู่หม้องใดอีกนะครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจะย่างออกจากสถานีรถไฟหนองแซงอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อที่จะเดิน ย่างสตัว ไปขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะ เดินทาง on tour นะครับในอำเภอหนองแซงต่อไป นะครับ เป้าหมายของผมนะครับคือบ้านไร่กาแฟนะครับ จะเป็นจังไดนะครับเดี๋ยวเฮาเองก็ ยังบ่ทันได้ศึกษาข้อมูลพอสมควรนะครับ อันนี้เป็นสถานีรถไฟอำเภอหนองแซงครับเป็นชานชาลาที่สองนะครับ อ่าเส้นทางที่จะไปทางอุบลแล้วก็หนองคายนะครับ บรรยากาศโดยรอบครับของสถานีรถไฟอำเภอหนองแซงนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เรียบง่ายนะครับมีมนต์เสน่ห์ในตัวของ อ่าสถานีรถไฟของอำเภอหนองแซงเองนะครับ ผมก็ยังเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก่อนที่ผมจะลงไป งานเข้าครับงานเข้าเนื่องจาก Google Map นะครับแจ้งว่าบ้านไร่กาแฟ ตรงอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีปิดกิจการ โอ้ย นะครับ สำหรับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเลยนะครับที่ผมคิดไว้ว่าจะพาพี่น้องไปคือบ้านไร่กาแฟตรงอำเภอหนองแซงนะครับ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทางอำเภอหนองแซงหรือว่าเป็นกิจกรรมของวิถีชุมชนนะครับที่สร้างขึ้นมาเป็นแลนด์มาร์คหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ตรงนี้เขาก็ได้พลาดโอกาสนะครับ ผมว่าผมว่าผมบ่รู้ว่าปิดกิจการจริงบ่ปิดจริงนะครับแต่ว่าเนื่องจาก Google Map นะครับแจ้งผมว่าปิดกิจการนะครับผมก็เลยต้องหาสถานที่อื่นเพื่อที่จะรองรับ การ on tour อำเภอหนองแซงในครั้งนี้ครับ ผมเลย search ไปเจอสำหรับวัดอู่ตะเภาครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินทางไปที่วัดอู่ตะเภานะครับ โอเคครับพี่น้องเฮาเดินทางไปวัดอู่ตะเภากันเลยครับ
เปลี่ยนเป้าหมายนะครับจากบ้านไร่กาแฟไปเป็นวัดอู่ตะเภาครับ
ขับรถบ่
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามเทศบาลหนึ่งเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่หนึ่ง อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่หนึ่ง
เราก็ได้เดินทางนะครับจากสถานีรถไฟอำเภอหนองแซงนะครับไปที่วัดอู่ตะเภานะครับตรงอำเภอหนองแซงนะครับ อ่าเป็นชุมชนอู่ตะเภานะครับถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ หลังจากที่เราไปถึงนะครับเราก็ได้ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ไปทำบุญนะครับ ทำบุญแล้วเราก็เดินทางกลับนะครับกรุงเทพมหานคร นะครับ อี พี นี้คอนเทนต์นี้นะครับจากการที่เราเดินทางไปที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี เป็นอำเภอน้อยๆอำเภอหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะครับวิถีชุมชนวิถีชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่ของชุมชน อำเภอหนองแซงครับ เป็นเพียงอำเภอเล็กๆครับมีประชากร หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าคนแค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับท่านใดที่ได้เข้ามารับชมอ่ารับเบิ่ง ได้มาเบิ่งคอนเทนต์นี้นะครับก็ให้พี่น้องมีความสุขสบายใจ หรือว่าพี่น้องท่านใดอยากให้ผมไปถ่ายทำหรือว่าไปเฮ็ดคอนเทนต์ที่อำเภอใดก็แนะนำใต้คลิปนี้ได้นะครับ
โคกหนองนาอะไร
อี พี หน้าเราพบพ้อกันใหม่นะครับ
อยู่ใช่ไหม
อี พี นี้ฝากพี่น้องกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับคอนเทนต์นี้ทาง Facebook และ YouTube นำนะครับสำหรับมื้อนี้ ขอพี่น้องมีแต่ความสุขสำบายใจสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ